โอเคค่ะสำหรับสาวๆนะคะที่อยู่ยุโรปนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวลดยากดื้อยาพุงหนาขาใหญ่นะคะมาแบบแรปโยเลยนะคะก็ตัวนี้นะคะมะยมนะคะแนะนำตัวนี้เลยค่ะ วี เอส นะคะตัวนี้นะคะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาเป็นสินค้านวัตกรรมอะค่ะนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็คิดค้นและทดลองเนี่ยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะมะยมประทับใจสุดๆค่ะจากของมะยมนะคะเมื่อก่อนนะคะน้ำหนักนะคะห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมอะค่ะอ้วนตัวแตกเลยนะคะก็จัด วี เอส ไปสองกล่องนะคะน้ำหนักนะคะปัจจุบันนี้นะคะลงไปนะคะเหลือสี่สิบเก้ากิโลนะคะลดไปแปดกิโลเลยนะคะก็คือประทับใจสุดๆค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะจากเมื่อก่อนใส่เสื้อผ้าไซส์ L นะคะตอนนี้เหลือแค่ เอ็กซ์ เอส เท่านั้นนะคะพุงพุงยุบนะคะแล้วก็ต้นแขนต้นขาเล็กนะคะน้ำหนักจะมันจะลดมันสัดส่วนอ่ะมันจะลงก่อนแล้วก็หลังจากนั้นนะคะน้ำหนักมันจะค่อยๆลงค่อยๆลงนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ประทับใจสุดๆตรงนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของสาวยุโรปนะคะมะยมมีโปรโมชั่นจัดให้ด้วยนะคะแบบจุกๆจุกๆจุกๆนะคะแล้วก็นี่ค่ะ เป็นไฟเบอร์นะคะดีท็อกนะคะสำหรับคนที่ลดยากดื้อยานะคะแล้วก็ขับถ่ายยากนะคะมะยมมีของแถมเป็นแบบนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็นี่ค่ะกาแฟคุมหิวนะคะแถมให้ด้วยค่ะยังไม่พอค่ะนี่ค่ะคอลลาเจนบำรุงผิวสวยเล็บผมกระดูกนะคะแถมให้ด้วยแบบจุกๆค่ะยังไม่พอค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณด้วยนะคะสามวันได้รับสินค้านะคะเรามีคลังสินค้าที่ยุโรปไม่ต้องรอของนานแล้วก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของภาษีนะคะทางร้านเคลียร์ให้หมดจ้าสิบเก้าท่านแรกที่ทักมานะคะมะยมจัดเซตนี้ให้เลยค่ะสองเซตอาเซตสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะคะแต่ว่าในยุโรปเนี่ยเซตสี่เดือนจะขายดีสุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาต้องการความต่อเนื่องนะคะบางคนลดต้องการแบบสิบกิโลขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะจัดไปเลยค่ะคอร์สสี่เดือนนะคะเห็นผลแน่นอนนะคะแล้วก็หยุดทานเนี่ยไม่มีผลต่อร่างกายนะคะไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายคนที่เป็นโรคประจำตัวเบาหวานความดันอย่างเงี้ยค่ะทานได้เลยนะคะไม่มีผลต่อร่างกายแน่นอนอันนี้มายม confirm นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะรสชาติน้องเขาอร่อยด้วยนะคะเหมือนเราทานน้ำผลไม้นะคะเพียงแค่ชงดื่มวันละหนึ่งซองก่อนอาหารเช้านะคะนี่เลยค่ะเหมือนน้ำผลไม้จริงๆค่ะทานง่ายอร่อยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะนะคะแล้วก็ สาวๆนะคะที่อยากหุ่นดีสุขภาพดีนะคะก็ทักแชทเข้ามาเลยค่ะสิบเก้าท่านแรกมายมจัดโปรโมชั่นให้เลยจ้าบ๊ายบายค่ะ